สวัสดีครับผมบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ วันนี้จะพาดูป่าข้างทางนะครับ ใกล้ๆกรุงเทพเรานี่เองนะครับ สองข้างทางเลยนะครับ นี่คือ มองอย่างนี้เหมือนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เหมือนเหมือนต่างจังหวัดเลยนะครับ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับแต่อยู่ ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ สวนพุทธมณฑลนี่เองนะครับ นะครับ โอ้ ถ้าตอนเย็นๆนะครับอากาศหนาวนะครับที่นี่ ตอนเช้าก็ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่น เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามนี่คือวัดยานนะครับ อยู่ฝั่งขวานะครับ ขวามือของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีรถวิ่งนะครับมี นิดๆหน่อยๆนะครับ แจ๋วเลยนะครับ แจ๋วกันเลยทีเดียว ที่นี่เขาเรียกถนนสายกอนะครับเลี้ยวซ้ายมาเมื่อกี้ก็เรียกสายขอนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นสวนพุทธมณฑลนะครับ สองข้างทาง ก็จะมีต้นไม้นะฮะเยอะแยะเลยนะครับ ก็ธรรมชาตินะครับ ก็อยากให้เป็นแบบนี้แหละครับธรรมชาติ นะครับมีต้นไม้ อากาศร่มรื่นนะครับร่มเย็นนะครับ ก็จะมี ต้นไม้ขายนะครับ มีเสียงไก่ขันด้วยเมื่อกี้ เออ เป็นป่า เป็นป่าลึก ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากให้ดูธรรมชาตินะครับ เป็นร่องน้ำ นะครับ เป็นถนนรอบสวนพุทธมณฑลนะครับ โอเคนะครับผม นี่ นะมีน้ำมีร่องน้ำมีแหล่งน้ำอะไรด้วย มีลูกระนาดด้วยโอ้ย เราก็จะถ่ายให้ดู ตามสองข้างทางไว้เรื่อยๆนะครับ มันยังสวยงามนะครับสวยงามธรรมชาติสร้างมานะครับ โอ้เป็นป่าไม้ เหมือนอยู่ต่างจังหวัดเหมือนอยู่บน แบบไกลๆนะครับ บนเขา ครับเดี๋ยวก็ใกล้จะออกถนนใหญ่แล้วนะครับ เป็นถนน พุทธมณฑลสายสี่นะครับ มีคนมาปั่นจักรยานด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคนปั่นจักรยานนะครับแบบมาออกกำลังกายกันนะครับทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นแล้วก็วันหยุด นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ปั่นจักรยานด้วย โอเคฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด subscribe ขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ ไว้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ